อาร์เน่อยืนยันความผิดพลาดของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ทำเสียจุดโทษนั้นเป็นเพียงความผิดพลาดของผู้เล่นที่พยายามทำงานหนักเพื่อทีม ลิเวอร์พูลเกือบที่จะเก็บแต้มและคว้าชัยชนะออกจากสนามเอลแลนด์โรดได้แล้ว แต่พวกเขามาถูกลีดยูไนเต็ดตามตีเสมอในช่วงท้ายของทดเวลาบาดเจ็บ สามต่อสาม ในที่สุด แต่จุดเปลี่ยนของเกมนี้ถูกมองว่าการทำเสียจุดโทษของโกนาเต้คือสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นลีดยูไนเต็ดกลับมามีความหวังอีกครั้ง แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราทำแต้มหลุดมือ ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเสียประตูในนาทีสุดท้าย และไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะ ผมคิดว่าแฟนบอลทุกคนเข้าใจบรรยากาศในห้องแต่งตัวได้ดี ช่วงต่อเวลาพิเศษ เก้า นาที แล้วพวกเขาก็ยิงประตูได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก เราเป็นฝ่ายผิดพลาดกันอีกครั้ง สิ่งที่ผมจะบอกกับคุณก็คือ เขาโกนาเต้ พยายามป้องกันไม่ให้ลูกเปิดเข้ามา ถ้าคุณจะเรียกว่าเป็นความผิดพลาด มันเป็นความผิดพลาดจากการทำงานหนักและความพยายามของนักเตะคนหนึ่ง แน่นอนว่ามีการประทะกันเกิดขึ้นจริงๆ นักเตะกำลังจะล้มลงไปกองกับพื้นแล้ว แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเป็นจุดโทษได้เสมอในลักษณะแบบนี้